เราจะมาสัมภาษณ์สมาชิกนะคะที่ได้รับรางวัลด้านการออมนะคะ แล้วก็จะให้สมาชิกมาแชร์เทคนิคการออมสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนอื่นขอให้สมาชิกแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางธัญพรสบายนะคะ อยู่โรงเรียนสัตหีบเขตฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ
วันนี้คุณครูมารับรางวัลด้านไหนคะ
อ๋อ ด้านการออมค่ะ
ที่อยากให้คุณครู บอกความรู้สึกที่มีต่อสหกรณ์นิดนึงค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นสมาชิกด้านการออมของฐานทัพเรือสัตหีบของเรานะคะ ค่ะ และก็รู้สึก ดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณครูแชร์เทคนิคการออมเงินนิดนึงค่ะให้กับ สมาชิกท่านอื่นค่ะ
ค่ะ ก็ในเรื่องของการออมนะคะ ก็จะแบ่งสัดส่วนนะคะ ก็คือ ยังไงก็ต้องแบ่งไว้เพื่อการออมนิดนึงค่ะ
ไปจะเป็นสมาชิกที่ได้รับรางวัลด้านการออมอีกท่านหนึ่งนะคะอยากให้พี่แนะนำตัวกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางชานิภาบุญชูค่ะ สังกัดกิจการอาคารรับรองค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่แชร์เทคนิคการบริหารการเงินนิดนึงค่ะ
อ๋อ ก็รู้จักกินรู้จักใช้รู้จักประหยัดค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายการออมอย่างชัดเจนค่ะ เพื่ออนาคตวันข้างหน้าค่ะ
ค่ะ